สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันนี้ เจอกับพ่อหมอเสรีในเพจปูนาปลดหนี้กันอีกแล้ว วันนี้จะนำเสนอการทำนายทายดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ ด้วยไพ่ยิปซี นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ก็แวะเวียนกันเข้ามา รับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในสัปดาห์นี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามา ชมกันเลย เริ่มจากไพ่ใบแรก ใบแรก เป็นไพ่ ราชินีแห่งดาบ หมายถึงคนที่เกิดวันศุกร์ จะเป็นผู้หญิงแกร่ง เจ้าตัวมีความ แข็งแกร่งเป็นผู้นำ เป็นผู้บริหาร เป็นผู้ มีความกล้าหาญเป็นผู้มีความแข็งแกร่ง สามารถเป็นผู้นำครอบครัวได้สำหรับ คนที่เกิด วันศุกร์นะครับ เจ้าชะตาเป็นคนแข็งแกร่งเป็นนักสู้เป็นนักบริหารอดทน สามารถที่จะ ฟันฝ่าพาครอบครัวพากิจการสู่ความรุ่งเรืองได้ ไพ่ใบที่สอง เป็นไพ่10ถ้วย ในสัปดาห์นี้คนที่เกิด วันศุกร์ จะพบกับความสมหวัง จะพบความรุ่งเรืองพบ แห่งชัยชนะ ประกอบธุรกิจการงานใดประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา อาจจะมีการเฉลิมฉลอง ใน เฉลิมฉลองความสำเร็จ อาจจะมีคู่รักคู่ครองเรือน คนที่ดูแลดูใจกันอยู่อาจจะ มีการบอกรักสารภาพกัน นะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ถือว่าเป็น อีกสัปดาห์หนึ่งของคนที่เกิดวันศุกร์ ไพ่ใบที่สาม เป็นไพ่ หนึ่งดาบ คนที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จรุ่งเรือง มีชัยชนะ หน้าที่การงานการเงินความรักครอบครัวในสัปดาห์นี้ มีแต่ความชื่นมื่น การงานการเงินประสบความสำเร็จ กิจการรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพราะนั้น เป็นวันที่ดีของคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นห่วงคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ท่านจะมีความ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับมีการเฉลิมฉลองในตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะมีรายได้เพิ่ม มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆนะครับอาจจะเป็นไปด้วยเรื่องงานอาจจะเป็นไปด้วยการไปพักผ่อน นะเนื่องจากท่าน จากตามทำงานมานานอาจมีการไป เดินทางไกลไปในที่ต่างๆในช่วง สงกรานต์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังในการเดินทางอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเรื่องอื่นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ครับ ก็ เป็นสัปดาห์ที่ดีอีกวันหนึ่งของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดหัวใจถ้าเป็นประโยชน์ อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนได้รับรู้ก็แชร์กันเข้าไป นะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ